เกาเหลาเลือดหมูเซี่ยงจี้ชิ้นใหญ่ๆ เปิดมา 50 กว่าปี เขาติดใจรสชาติเขาบอกว่าทานที่ไหนไม่เหมือนที่นี่เขาชอบรสชาติแบบนี้ คือน้ำซุปของเราเนี่ยต้องประมาณ 30 กว่ากิโลจะเน้นพริกไทยแล้วก็เล่นน้ำเครื่องในหมู ช่วงเย็นจะขายดีมาก ยอดขึ้นมา 3 เท่าตัว เจ๊คุ้งนะคะเขาเป็นเจ้าของร้านเจ๊คุ้งเกาเหลาเลือดหมูจ้า ตัวเองเปิดมา 50 กว่าปี แต่ว่าเคยช่วยพ่อค้าขายมาตั้งอายุ 14 ปี แล้วอยู่ตลาดสวนหลวง 30 กว่าปี เพิ่งมาที่นี่ได้ 3 ปีกว่าเกือบ 4 ปี สูตรนี้คือมาจากคุณพ่อเราก็เป็นคนชอบชิมรสชาติร้านนู้นร้านนี้ก็มาปรับปรุงเองค่ะ คือน้ำซุปของเราเนี่ยต้องประมาณ 30 กว่ากิโลจะเน้นพริกไทยแล้วก็เล่นน้ำเครื่องในหมู ทั้งน้ำ3ชั้น ทั้งน้ำเอียเล้งก็เป็น100 กว่ากิโล วันหนึ่งตกเครื่องใน 3 ชั้นวันหนึ่ง30 กว่ากิโล เครื่องในก็ตกประมาณรวมทั้งหมูตับลิ้นไส้ก็ตกวันหนึ่งก็ประมาณ 50-60 กิโล ร้านเราก็มีเกาเหลาเลือดหมูและก๋วยจั๊บแล้วก็มียำเซี่ยงจี้ทุกอย่างลูกค้าชอบมากและบางทีลูกค้าก็ทานหลายอย่าง มีเครื่องใน 8-9 อย่าง มีทั้งกระเพาะลิ้นไส้หัวใจตับจีแล้วก็หมูสดหมูกรอบก็มีปอดพวกนี้ลูกค้าชอบมาก ที่บอกว่าให้คัดอย่างดีมาแพงเท่าไหร่เราก็ยอมเสีย เพราะเราต้องการใช้เกรดหนึ่งถ้าไม่โอเคก็จะตีคืนอันที่โอเคก็จะเอามาใช้เราก็ขายราคาปกติ บางคนลูกค้าอยากได้ของชิ้นใหญ่ๆ สั่งเลยชามละ100อย่างนี้ถ้าไม่สั่งเราก็ทำแบบขายทั่วไปนะคะ เดี๋ยวหาว่าอะไรทำไมออกรายการชิ้นใหญ่ทำไมมากินแล้วชิ้นเล็ก ถ้าลูกค้าต้องการชิ้นใหญ่ต้องสั่งเราขายธรรมดา 60 พิเศษ 70 ยำเซี่ยงจี้ 80 นะคะ แต่ส่วนมากลูกค้าจะสั่งเป็น100มากกว่าเพราะต้องการชิ้นใหญ่ๆ ลูกค้าเก่าตามมาหมดแล้วก็ลูกค้าใหม่ก็เพิ่มขึ้น ช่วงเย็นจะขายดีมาก จากยอดเคยขายมาที่นี่ยอดขึ้นมา 3 เท่าตัว คือเขาติดใจรสชาติเขาบอกว่าทานที่ไหนไม่เหมือนที่นี่เขาชอบรสชาติแบบนี้แม้แต่เด็กๆมาทานที่นี่จนโตเลยเคล็ดลับของเราก็คือน้ำแกงต้องมั่นคง ลูกค้าเก่าๆมาบอกน้ำแกงเหมือนเดิมเลย 30-40 ปี น้ำแกงก็ยังเหมือนเดิม เราเป็นคนที่ว่าง่าย ๆ กันเองชอบคุยกับลูกค้าอย่างนี้ ร้านเจ๊คุ้งนะคะ อยู่ตลาดเกาะลงหมูนะ เปิด 9:30 ถึง 3 ทุ่มนะคะ หยุดวันพุธที่ 2 กับพุธที่ 4 ของเดือนนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะคะ ทั้งคนค้าใหม่ทั้งลูกค้าเก่าด้วยนะคะ